ครับ
อยู่ที่เรื่องของดนตรีที่สร้างความสนุกสนานบันเทิงน่ารักด้วยมีวงดนตรีอยู่วงหนึ่งเด็กๆเขาเล่นกันกลางทุ่งนาเลยจ้าเปิดวงกันนะคะเสียงก็เพราะด้วยดูเลยแล้ววัสดุที่น้องๆเขาใช้กันคุณขาเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ
เห็นแล้วอิ่มใจอ่ะ ดูสิ เป็นความคิดสร้างสรรค์ชนิดที่ และสิ่งที่อยากให้ดูคืออยากให้ดูสีหน้าและแววตาของเด็กๆอะครับ
มีความสุขกันทุกคนเลยค่ะ
เขามีความสุขมาก ใช่ ดูสิ เราอาจจะเรียกเครื่องดนตรีไม่ถูกนะครับแต่ผมชอบใจน้องเสื้อเขียวคนขวามาก
ค่ะ คือเต้นแสดวมาก
โอ้โห หลังจากเล่นดนตรีเสร็จน้องจะข้อเข่าแข็งแรงมากทีเดียวเชียว
ใช่ใช่ค่ะวงดนตรีนี้นะคะเป็นวงดนตรีเด็กโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างค่ะตั้งอยู่ที่บ้านถาวรตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะคือหลังจากมีการแชร์กันผ่านโลกโซเชียลเนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะมากแล้วส่วนใหญ่ก็เหมือนเรานี่แหละเห็นแล้วก็ชื่นชมน่ารักมากนะคะน้องเนี่ยเขามีความสุขในการเล่นดนตรีกันทุกคนแล้วก็ดูสิคะคือเหมือนจะเอาวัสดุเหลือใช้มือกีตาร์คนข้างหน้าค่ะที่ใส่ชุดหม้อห้อมมาคุณคือเหมือนเป็นถังปี๊บอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาทำเป็นกีตาร์
ใช่ ใช่ มีทุกอย่างครับ มีโปงลาง
ค่ะ
มีพิณ แคนกลอง เขาทำจากเศษไม้ วัสดุที่มันเหลือใช้ แล้วหาได้ในท้องถิ่น เอามาทำเป็นเครื่องดนตรีสมัยใหม่ แต่ผสมผสานนะครับ มีกีตาร์ มีไวโอลินนี่ก็ย้ายที่เล่นนะ
ไวโอลินค่ะ อ่ะฮะ
มาอยู่ที่กระท่อมซึ่ง
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนบรรยากาศใช่ ซึ่งคนที่เป็นคนก่อตั้ง เป็นคนสอน เป็นแรงบันดาลใจก็คือครูลี่ครับ คุณพิชัยอุ้ยเหงา คนที่เนี่ยคนนี้แหละคนนี้เขาเป็นชาวนาที่บ้านถาวร แล้วเปิดกระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน สอนดนตรีให้กับเด็กในหมู่บ้านทุกๆวันในช่วงตอนเย็น
นะคะเขาบอกว่าความประสงค์ของเขาเนี่ยต้องการที่จะหาวิธีให้เด็กๆเนี่ยหันกลับมาดูชีวิตอยู่ในชนบทที่มีความงดงามแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ปลูกฝังให้เด็กๆนี่แหละสืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามถ่ายทอดผ่านดนตรีคุณครูบอกว่าไม่เก็บค่าเล่าเรียนด้วยนะเรียนฟรีค่ะเอาไปฟังเสียงคุณครูพิชัยกันหน่อยค่ะ
เชิญครับ
ฟรี แต่ก่อนสิเรียนฟรีเขาก็ เขาต้องมีใบสมัคร ใบสมัครคือเขาคือแผ่นดินครับ ปากกาเขาคือจอบเสียม คาด ครับกว้าง1 เมตรยาว3 เมตรเอาขุดแล้วก็ปลูก นั่นคือใบสมัคร ผลตอบแทนที่เด็กน้อยตอบแทนครูมันก็ เป็นผักที่เขาปลูก เด็กน้อยเฮ็ดสบู่ฝึกให้เด็กน้อยเฮ็ดสบู่ เฮ็ดสบู่เฮ็ดน้ำยาล้างจาน เฮ็ดยาดม เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ไปขายเปิดหมวก เพื่อหล่อเลี้ยงคนในกลุ่มครับ
ใบสมัครคือผืนดิน
ค่ะ
ดินสอเขียนใบสมัครคือจอบเสียมโอ้ดูลึกซึ้งมากจริงๆครับแล้วก็ปลูกมาเสร็จปลูกผักเสร็จก็เอาผักเนี่ยมาให้ครูกินและเด็กๆก็กินด้วยกัน น่ารักมากนะครับส่วนน้องๆเด็กๆเขาก็บอกว่าเขามีความสุขเขาสนุกกับการได้มาเรียนดนตรีที่โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างเพราะว่าปกติเขาก็ชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วและมีโอกาสเรียนกับครูลี่ซึ่งเสียสละมาสอนให้เขามีความสุขกันทุกคนนะครับ
อืม น่ารักค่ะ แถว5
ครับอย่างบางอย่างก็เล่นโปงลางกับพิณ ก็มักอยู่ครับ
มักหยังหลายที่สุด
มักโปงลางกับพิณครับ
ก็ได้เรียนดนตรีค่ะ ครูก็สอนเรื่องแบบใช้ชีวิตนี่ล่ะค่ะ การแก้ปัญหาชีวิต สอนหลายหลายอย่าง อันดับแรกคือสอนให้อยู่กับความรู้สึกตัวค่ะ เวลาเล่นดนตรีแม่นบ่คะ ต้องใช้สมาธิในการเล่น แม่นค่ะ เป็นการฝึกให้เรามีสมาธิมากขึ้นจั่งซี้ค่ะ แล้วมันก็จะส่งผลไปในโรงเรียนพร้อมค่ะ เรียนเราก็จะรู้เรื่องขึ้น
ได้เรียนดนตรีได้ฝึกสมาธิ
ค่ะ
ได้รู้จักปลูกต้นไม้และได้รวมกลุ่มกันทำงานที่สำคัญคือแววตาของเด็กทุกคนตอนที่พูดกับกล้องพูดถึงคุณครูพูดถึงการเล่นดนตรีมันคือแววตาที่มีความสุขและเด็กๆก็โกหกไม่เป็นด้วย
เนาะ
น่าชื่นใจจริงๆ
คือดูแล้วมีความสุขไปด้วยเลยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณครูด้วยที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ